โอ้พี่บ่ามันจะใสน้อมันจะใสครับบรูจ่าเอาคื้เดี๋เตียแน่นังแม่ฝนมาตกบอครับฝนมาตกเอาเตียนต้ครับเตียงโต้ติ่ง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 เอ้อติ่ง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 

ฝากที่ตามนู้นะครับสิฝากที่ตามนู้นนะค่ะยูใส่ยูส่องหนยยุส่องไหนไปอุดตั์ค่ะ